สนับสนุนโดย แม็กวัน เปิดตาดอกให้กับพืชทุกชนิด ดอกสมบูรณ์ เปิดตาดอกออกเห็นเห็น ต้องแม็กวัน ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
กลับเข้ามาค่ะสู่ช่วงที่2นะคะสำหรับในช่วงนี้เราจะไปกันที่ระยองค่ะ
ใช่ครับระยองฮิ
อ่า
อ่า
ไประยองนี่ต้องขึ้นมอเตอร์เวย์
ทำไมคะอาจารย์
อ้าวก็ลงนู่นไงเส้นบ้านบึงทะลุแกลงเข้าระยอง
ใช่ใช่ครับ
อาจารย์คะใครจะไประยองก็ต้องไปเส้นนั้นอยู่แล้วปะคะ
ไม่ใช่มันมีหลายทาง
อ๋อเหรอหนูเคยไปแต่เส้นเนี้ยแหละ
อันนี้เส้นเก่า เส้นใหม่พัทยาเข้าอะไรแยกกระทิงลายอะไรตรงนั้นน่ะ
หนูไปเส้นที่อาจารย์บอกเลย
แยกกระทิงลาย
ตอนที่หนูไประยองอ่ะ
ก็ต้องย้อนกลับมาดิถ้าออกประแสก็ย้อนกลับมานะ ออกแกลงต้องย้อนกลับมาระยองนะแกลงมันถึงที่หลังนะถ้าไปทาง
อืม
อืม
พัทยานี่มันถึงเร็วกว่า
ไม่เป็นไรหนูมี Google Map ค่ะ
นั่นแหละมันพาข้ามห้วยไปหลายที เรามาพูดถึงพระคณาจารย์นะครับไม่ได้พูดถึงเส้นทางหยอกเย้ากับเซ้าแหย่กัน
มาต่อ
ครับ
หลวงปู่ทิมยังไงคะอาจารย์
หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับหรือว่าเทพเจ้าแห่งภาคตะวันออกในขณะนี้
มา
โอ้โหทำไมท่านถึงได้ฉายาเนี้ย
ใช่ครับ
โอ้โหคุณทิพย์คิดดูครับอดีตละ10 บาทตอนนี้ละ200,000 แล้ว
โอ้โห
จันทร์ระยอง ชลบุรีแม้กระทั่งแปดริ้ว
อืม
เล่นหลวงปู่ทิมหมด คุมทั้งภาคตะวันออกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักหลวงปู่ทิมไม่มีใครไม่ซื้อหลวงปู่ทิม
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับคำว่าเทพเจ้าเนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อพระองค์นั้นสามารถนั่งในดวงใจของคนทั้งภาค
อ๋
ครับ
อย่างภาคอีสานเนี่ยอาจารย์ฟั่นเนี่ยคุณไปจังหวัดไหนก็ได้ไปขอนแก่นร้อยเอ็ดสารคามเขาซื้อหมด
อ
แต่บางองค์เนี่ยดังพื้นที่ดังจังหวัดเดียว
อืม ครับ
อืม
ใช่ไหม อย่างหลวงพ่อทวดเนี่ยเทพเจ้าแห่งทักษิณเลย
อืมแห่งภาคใต้
ทั้งภาคใต้ต้องทวดอย่างเดียว
อ
ครับ
นี่เนี่ย
ืม
ครูบาศรีวิชัยก็เทพเจ้าแห่งล้านนาไทย
อืม
คุณขึ้นไปเหนือเนี่ย14 จังหวัดนี่ต้องครูบา
อืม
อ๋อ
นี่ก็คำว่าเทพเจ้า
อ๋อค่ะ
นะครับ
ครับ
มีไว้ไม่ตกรถ
อืมอย่างไปโค
เพราะว่าขายได้ทุกจังหวัด
อย่างไปโคราชก็เทพเจ้าแห่งด่านขุนทดอย่างนี้
หลวงพ่อคูณ
อ๋อ
หลวงพ่อคูณ เขาจะมีฉายาของเขาอยู่
อ๋อมีไว้ไม่ตกรถเออเดี๋ยวไปใช้มั่ง
ครับ
แล้วก็มีนะ นางฟ้าแห่งเม็กซิโก
อืม
ทิพวรรณอะไร
อืม
อาจารย์ก็
อ่า
เอ้า
เอ๊ะหลวงปู่ทิมยังไงนะอาจารย์
เปล่านี่ก็คือทั้งรายการมีคุณคนเดียวผู้หญิงไง
เนาะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะหลวงปู่ทิมดังมากคือมี
จ้า
ใช่
คนใน Facebook ทิปเหมือนกันที่ส่งรูปมาบอกทิปจำไม่ได้ว่าเขาอยู่จังหวัดไหนแต่
อืม
น่าจะอยู่โซนนั้นแหละค่ะเขาบอกว่าเขามีหลวงปู่ทิม
ครับ
แต่หลวงปู่ทิมตอนเนี้ยคือแบบ กระแสมาแรงมากจริง
ใช่ครับ
แรงมานานแล้วแรงมาเป็นสิบสิบปีแล้วแล้วก็ไม่ตกด้วย
ๆอ๋อ
สมัยก่อนผมเล่นพระเนี่ยพระใหม่จะวูบวาบขึ้นแล้วก็ตกขึ้นแล้วก็ตกมีปู่ทิมองค์เดียวที่ขึ้นแล้วไม่ตก
ค่ะ
ครับ
มาเรื่อยๆไต่ระดับมาเรื่อยจาก500ไป1,000ไป2,000 3,000แต่ก่อนทำช่องเก่ากับอาจารย์รันเนี่ยเสมา8รอบเนี่ยละ
อืม
30,000 ตอนนี้มาทำที่นี่ห่างกัน2
อืม
ปีได้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เป็นแสนแล้ว
80,000 ถึงแสน
อืม
โอ้โห
ครับปู่ทิมนี่ถือว่าเป็นพระที่พรรษาเยอะนะในแถบย่านนั้น 72 พรรษา
จริงๆถ้า เราจะเอากันไปจริงๆนะครับว่า
72 พรรษา
อืม
หลวงปู่ทิมนั้นน่ะ ท่านเนี่ย ไม่ใช่เกจิรุ่นใหม่นะครับต้องถือว่าเป็นเกจิรุ่นเก่าอายุอานามท่านเนี่ยก็เบียดกับหลวงพ่อปากน้ำเบียดกับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐใช่ไหมเพียงแต่มาสร้างวัตถุมงคลตอนอายุเยอะเหรียญเจริญพรนั้นออกตอนอายุ95
ร่วมร้อยเลย ใช่ครับ
ปี
อืม
อืม
เราคิดง่ายๆนะครับ
ช่วงปลายอายุแล้ว
อายุ
อืม
95 ปีในปี 17 นะครับ
ครับ
แล้วคุณลองคิดดูว่าถ้าย้อนกลับไป30 ปีคือตอนที่อายุได้สัก65 ปีเงี้ยนะ
ครับ
65 ปีเนี่ยย้อนไปอีก30 ปีก็เท่ากับปี8กว่า
ท่าน
ไม่ธรรมดาครับก็สร้างเหรียญ
อืม
ครับ
รุ่นเดียวกับบางกะพร้อมได้
ท่าน
ค่ะ
เกิด2422นู่นน่ะอืม
2422 2422 เอาคิดง่ายๆนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมเกิดปี
ครับ
2408 หลวงปู่ทิมเกิด
อืม
2422 ห่างกัน14 ปีถือว่าเป็นศิษย์ผู้พี่ผู้น้องได้เลย
ครับ
ค่ะ
เท่ากับหลวงปู่ทิมเนี่ย จะเป็นเพื่อนกับเป็นเพื่อนกับหลวงพ่อคงได้เราเปรียบเทียบกันง่ายนะครับ
อืม เป็นสมิกทำกันได้ห่างกันไม่เยอะ
แล้วคุณคิดดูว่าวัตถุมงคลหลวงพ่อคงออกตอนปี 84 แต่หลวงปู่ทิมมาออกตอนปี 117 เนี่ย
ครับ
อะไรก็ช่าง แต่ว่าหลายหลายอย่างของปู่ทิมนี่นะ อิทธิปาฏิหาริย์ที่ผมได้ยินแต่เด็กเลยนะครับ
อืม
อืม
เขาบอกว่าวัดเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลก น้ำจะท่วมบ่อย
อืม
สมัยก่อนนี่นะครับจันทบุรีมะขามแถวนั้นเขาเรียกอะไรบ้านมะขามเลย
น่าจะใช่ครับ
ผมไปเที่ยวเที่ยวกันอยู่ดีๆเนี่ยไปหาเพื่อนหาฝูงจันทบุรีอ้าวกลับไม่ได้เสกแล้วน้ำท่วม
น้ำท่วมอืม
ถนนขาดรถออกไม่ได้
อืม
เอ้ยอะไรวะ ทีนี้เรามาพูดถึงวัดละหารไร่ในอดีตนะครับจริงๆเขาเรียกวัดไร่วารีเพราะมันติดน้ำ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยว่ามันท่วมบ่อย
อืม
ครับ
ที่มาของความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อก็มีอยู่วันหนึ่ง อยู่ๆเนี่ยน้ำมาวู้ ใต้กุฏินี่ท่วมหมดเลย
ค่ะ
คนก็เอ๊ะ หลวงปู่ทิมไปไหนเนี่ย ท่านไปยืนอยู่ริมศาลาครับ ใช้ผ้ายันผืนหนึ่งแล้วก็ล่อนลงไปในน้ำมีคนก็สงสัยว่าหลวงพ่อล่อนไปทำไม
อืม
สักพักครับผ้ายันเนี่ยลอยทวนน้ำกลับมา
อืม
มีลูกเจี๊ยบติดมา3 ตัว
อืม
ลูกเจี๊ยบติด ติดยังไงอะ
ก็
อยู่บนผ้ายัน
อยู่บนผ้ายัน
อ๋อ
ก็คือตอนน้ำท่วมเนี่ย วัดอาจจะมีแม่ไก่มีลูกอ่อนเงี้ยน้ำท่วมก็ซัดลูกเจี๊ยบแต่ง
อืม อืม
อ่า
หลวงพ่อผ้ายันเนี่ย เขาเรียกตอนสมัยหลังท่านมาทำพยัญพัดโบกนะ
น่ะ
นี่ทำนี่คือพยัญรุ่นเก่าๆของท่านเนี่ยโยนไป แล้วลูกเจี๊ยบก็เกาะพยัญกลับมาที่กุฏิ
อืม
อันนี้เขาเห็นกันทั้งกุฏิเห็นกันทั้งวัดนะ
ครับ
ความที่คนจะเริ่มรู้จักท่านน่ะจะเริ่มโด่งดังอ่ะหลวงปู่ทิมเนี่ยเป็นพระโบราณจริงๆนะครับถ้าใครที่สนิทจะรู้ดี
อืม อืม ครับ
ท่านไม่ได้ฉันข้าวฉันปลาอย่างพวกเรานะครับฉันเจวันละมื้อแล้วเจที่ฉันไม่ใช่ข้าวครับ
อืม
คุณรู้จักเส้นแกงร้อนไหม
วุ้นเส้นไงเส้นร้อนน่ะรู้จักว่าเส้นร้อนอ่ะ
รู้
ลวกๆนะครับ
บ้านนอกเขาจะเรียก
ลวกๆขยำขยำใส่พริกใส่เกลือนะครับ
อืม ใช่ครับ
มันนอกเขาจะเรียก
ไม่ใส่น้ำปลาอืม
แล้วฉันมื้อเดียว
อืม
ในชีวิตของท่านอายุ90กว่า ถ้าใช้ชีวิตแบบสามัญชนนะท่านจะไม่มีความสุขเลย นี่คือพระสมถะและสันโดษจริงๆฉันแบบเนี้ย
อืม
จะมีความรู้สึกอร่อยอร่อยอะไร
อืม ครับ
แล้วถ้าคนที่รู้จักท่านจริงๆท่านไม่ได้พูดภาษาไทยอย่างเรานะพูดภาษาระยองบ้านๆนะอะไรฮะไง คน
อืม
อืม
ไม่สนิทฟังไม่รู้เรื่องนะ
ครับสำเนียงค่อนข้างที่จะฟังยาก
สำเนียงของระยองลึกๆนี่ไม่ใช่ฟังง่ายๆนะ
อืม
ใช่
ไม่ใช่มาฮื้อมาฮิอะไรอย่างที่เราว่ากันนะ
อืม
พูดแบบลึกนะ
จะใต้ก็ไม่ใต้จะอีสานก็ไม่อีสาน
มัน ไม่รู้เหมือนทางเพชรเนี่ยทางเพชรนะมิ
จะ <laughs>
เมื่ออะไรผมไม่รู้ <laughs> บางที
นะ
อ่า
ภาษาพื้นบ้านเขานะครับต้องเข้าใจ
แล้วในปีไหนที่ทำให้หลวงปู่เนี่ยโด่งดังแบบจนทำให้วัตถุมงคลท่านราคาแบบขึ้นแบบปุ๊บปุ๊บอะไรคะอาจารย์
จวบจนกระทั่งท่านอาจารย์ชินพรสุขสถิตนะครับ อันนี้ก็คือพี่ชายของคุณจินตนาสุขสถิตนักร้อง เดินทางไปที่วัดนะครับ ไปพบหลวงปู่
ค่ะ
ตอนไปพบเนี่ย ก็มีคนเล่าขานว่าหลวงปู่เก่งก็เอารถไปให้ผมน้ำมนต์สมัยก่อนใช้โฟล์คสวาเกนสีส้ม ไปพรมน้ำมนต์ ในขณะที่พรมน้ำมนต์เนี่ยรถมันเต้นตึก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 แกงง
อืม
ว่ารถมันขยับได้ยังไงอะไรเงี้ย
อืม
ก็เกิดจิตศรัทธาตอนนั้นหลวงพ่อจะสร้างศาลาการเปรียญ ก็เลย ขออนุญาตจัดสร้างนะครับ รุ่น17เนี่ยเป็นรุ่นฉลองศาลาการเปรียญโดยใช้คำ
อืม
อืม
ว่าเจริญพร
ครับ
มีทั้งล่างทั้งบนเจริญพรบนเจริญพรล่างเนี่ยแบ่งกันเป็นเนื้อทองคำเงินนวะทองแดง
ค่ะ
แล้วก็ มีเนื้อชนวนเนื้ออะไรของแกด้วยนะชนวนจากวัดกิ่งอะไรก็ทำต่อโคตรต่อเลขอะไรกันว่าไป
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับเนี่ยเริ่มเป็นที่มาของการได้จัดสร้าง
อืม
แล้วชินพรเนี่ยทำเยอะทำ2 ปีติดทำ17 18 18นี่ท่านก็สิ้นพอดีเหมือนกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
17แล้วก็ทำเจริญพรแล้วก็ทำชุดชินบัญชรก็คือกิ่ง ปิดตาปุ้มปุ้ยสังฆจายพระชัย
อืม
อืม
มีอะไรไหม4 องค์มั้ง
สี่อย่างครับชุดเป็นบัญชรครับ
ชุดชินบัญชร 4อย่างนะครับ พระกิ่งพระชัย
สังกระจาย
ปิดตาปุ้มปุ้ยแล้วก็สังฆจายนะครับส่วนเหลือก็จะเป็นเจริญพรบนกับเจริญพรล่าง2อย่างเนาะ
ครับ
ตอนนั้นในปี17นะ
ใช่ครับ
ในปี17ยังไม่มีอะไรแล้วรู้สึกจะปลายปี17นี่แหละทำขุนแผน
อืม
อืม
ขุนแผนผงพายกุมาร
ผงพายกุมารใช่ครับ
ปี17นะครับปลายปี ช่วงปลายปี16ต้น17หรือยังไงถ้าจำไม่ผิดนะก็ต้องฟังจากท่านอาจารย์ชินพรกับ ลืมชื่อเฮียกูละเฮียที่สนิท
เฮียจื้อ
เฮียจื้อ
อืม
เฮียจื้อนี่ลูกศิษย์หลวงปู่ชนิดได้ว่า ต้องยกให้แกเป็นศิษย์เอก
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากหลวงปู่มรณภาพแล้วเนี่ยก็จะไม่ว่าก็จะไปเที่ยวที่ไหนเมาไม้ก็ช่างต้องกลับมาวัดแล้วมานอนอยู่ใต้โลงเนี่ยคือโลงเขาจะตั้ง แล้วข้างล่างก็เป็นช่องว่าง
อืม
ก็แกก็ไปนอนใต้โลงเอาหลวงปู่ไว้100 วันเฮียจื้อก็นอน100 วันเมาแค่ไหนก็กลับมานอนตรงนั้นเพราะฉะนั้นแก คือแกเนี่ยเหมือนลูกอ่ะไม่ใช่ลูกศิษย์อ่ะเหมือนลูกอยู่กินกับวัดน่ะ
อืม
จากเด็กตลาดนะ ไปอยู่กับวัดไปอยู่ตั้งแต่รุ่นหนุ่มๆมาอยู่มาตลอดเลยหลวงปู่จะทำอะไรก็เกาะติดหลวงปู่มาตลอดต้องถือว่า
อืม
เหมือนจะเป็นลูกบุญธรรมก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ
แล้วหลวงปู่มีอะไรก็ให้จื้อมันให้จื้อมัน
ค่ะ
อืม
เพราะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องยอมรับว่าแก ลึกลึกมากๆ
อืม
อันนี้เป็นคำบอกเล่าของพระพวกสนิทของผมเลยเฮียฮุยระยองคนนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
โยงใหญ่สนิทก็เที่ยวกินด้วยกันกับเฮียจื้อนะครับรู้ตื้นลึกหนาบางของหลวงปู่ทิมเป็นอย่างดีแล้วก็ ใครจะเล่ายังไงพูดยังไงผมไม่รู้แต่บุคคลสองท่านนี้ผม ถือว่าเขาทันจริงรู้จริง
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ตอนนี้หลวงปู่ทิมไปอยู่กับใครเยอะสุดคะอาจารย์
อ่ะ อยู่กับเศรษฐีครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
<laughs> อ่ะมาค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องราวของหลวงปู่ทิมนะคะที่ได้กล่าวถึงนะคะท่านในวันนี้นะคะซึ่งก็มีวัตถุมงคลของท่านเนี่ยราคา
ใช่ครับ โอ้เยอะแยะ
สูงเยอะมากนะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดใครที่ยังจะเล่นหาในตอนนี้ยังพอจับต้องได้ไหมอาจารย์
ครับ ก็จับต้องแต่รุ่นท้ายๆอ่ะ
ก็ต้องมีตังค์อ่ะ
อืม
ท้ายๆใช่ไหม
ต้องขอโทษ
ใช่
อ่ะแล้วแพง
นะครับ
ที่ไปออกวัดอื่น
สุดอะ แพงสุดของท่านราคาเท่าไหร่คะ
เป็น10 ล้านครับ
มันเป็น10 ล้านครับพวกทองคำอะไรพวกเนี้ย
คือเราคุยกันอย่างนี้ดีกว่าว่าหลวงปู่ทิมเนี่ยตอนนี้ไม่เหมาะกับคนจนละ
อืม ค่ะ
คุณจะเล่นคุณต้องมีตังค์
อ่ะ
นะครับถ้าคิดว่าตัวเองเช่าแล้วเดือดร้อนอย่าเช่าอธิษฐานจิตเอา
โอเค เพราะฉะนั้นนะคะเราจงหันมาเช่าพระใหม่ที่กำลังสร้างและวัตถุประสงค์ใน
<laughs> นะครับ
ใช่ครับ
การสร้างนั้นดีจริงๆค่ะแต่ว่าในช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าในตอนนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
สนับสนุนโดย Big M หัวมันใหญ่ หัวมันโต สร้างแป้ง เร่งแป้งลงหัว เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ต้อง Big M ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก